เป็นส่วนตัวดีกว่าถ้าเกิดทะเลาะกันแบบรุนแรงนะไม่ได้กลัวนะอยู่ที่เหตุผลมากกว่าพูดกูมึงแต่ไม่ใช่ว่าไม่รักไงบางทีพูดไปมันก็เถียงไงเดี๋ยวสวัสดีครับวันนี้พบกับผมโค้ชนายหรือว่าสิบหมื่นนะวันนี้ครับผมจะมาทำคลิป คิว แอนด์ เอ นะเพราะว่าผมไม่ได้ทำนานมากแล้วก็เลยมาทำกันเกิดแฟนคลับสงสัยอยากรู้อะไรก็จะมาตอบวันนี้นะครับโอเคป่ะแต่ก่อนจะดูคำถามแรกครับอย่าลืมกดถูกใจกด subscribe และกดแชร์กับช่องผมนะครับเพื่อให้ถึงสองล้าน subscribe นะตอนนี้ไม่ถึงเลยแล้วก็รอวันถึงนะครับป่ะคำถามแรกครับ
พี่นายแอบไปขายปลาหมึกอบแห้งก็ไม่บอก
อ๋อโอเคผมเห็นรูปแล้วมันเป็นรูปขนมที่อยู่ในคลิปยี่สิบสี่ชั่วโมงอะไรสักอย่างเนี่ยที่เป็นรูปหนวดเหมือนกับผมนะไม่ใช่ครับนั่นเป็นของเขานะแต่ผมกินแล้วนะอร่อยมากเลยครับ
คำถามที่สองพี่นายครับถ้าไม่ทำ YouTube แล้วจะไปทำอะไรต่อครับนอกจากเตะบอลกับต่อยมวย
ก็จะไปเลี้ยงปลาครับบ้านผมมีบ่อปลาแบบเยอะมากๆเลยนะก็จะไปเลี้ยงปลาครับทำธุรกิจส่วนตัวก็เนี่ยผมเปิดร้านน้ำปั่นนี่ขึ้นร้านให้ดูนะก็มีร้านน้ำปั่นก็มีเลี้ยงปลาก็ประมาณนี้แหละมั้ง
คำถามที่สามครับพี่นายลืมเด็กที่พระรามสามได้ยังครับ
โอ้โหบอกว่าผมไม่มีเด็กที่พระรามสามนะแค่ผมแค่ไปเที่ยวเฉยแล้วก็ถามต่อมาคำถามนี้
คำถามที่สี่พี่นายมีเมียน้อยกี่คนครับ
ผมมีเมียน้อยสักที่ไหนผมมีเมียคนเดียวอย่าขึ้นรูปเมียให้ดูเลยเออเห็นไหมผมมีเมียคนเดียวครับผมรักเมียครับ
คำถามต่อมาพี่นายกลัวเมียไหมครับ
ก็ไม่ได้กลัวนะแต่ก็ให้เกียรตินะก็พูดอะไรก็ฟังบ้างไม่ฟังบ้างก็เขาก็เป็นแม่ของลูกเราก็ต้องให้เกียรติเขาครับก็ให้เกียรติผู้หญิงทุกคนแหละครับถ้าเกิดใครเป็นผู้หญิงผมก็ให้เกียรติครับ
โค้ชนายกินท่อมก่อนซ้อมไหมครับ
ไม่ครับผมไม่กินพวกวันนี้เลยครับผมกินแค่สปอนเซอร์กับกินอะไรนะใบกระท่อมใบอะไรผมไม่ไม่เคี้ยวไม่กินเลยครับ
พี่นายคิดยังไงกับคู่เนว่าครับส่วนตัวผมชอบมากครับ
อ๋อคู่ที่พี่เนกกับเอวาใช่ไหมโอเคก็ก็ชอบนะครับก็เห็นเขา happy ดีครับรักกันมีความสุขก็ชอบครับเห็นเจ้านายเรามีความรักมีความสุขก็ดีใจครับ
พี่นายและทีมงานไมเมเนสคิดจะมาเที่ยวประเทศลาวหรือมาถ่ายคลิปที่สปป.ลาวบ้างไหมครับ
อ๋อนี่น่าจะเป็นแฟนคลับของประเทศเราน่าจะไปครับมีแผนจะไปอยู่ครับก็รอดูครับว่าจะได้ไปตอนไหนครับแต่ไปแน่นอนครับ
พี่นายครับทำยังไงเว็บร้อยผมถึงจะแรงครับ
เรียบร้อยนะเรียบร้อยต้องไปทำเครื่องใหม่ครับต้องใส่แหวนใหญ่ๆควงลูกข้างในให้ปอกกันบางนิดเดียวแล้วก็ยัดลูกสูบใหญ่ๆเข้าไปครับน่าจะแรงครับอย่างแรกก็ไม่ต้องแรงหรอกครับแค่เท่ๆรับสาวก็พอแล้ว
โค้ชนายรับสอนต่อยมวยไหมครับ
ตอนนี้ไม่ได้รับครับก็ผมแค่หัดซ้อมเนี่ยผมยังขี้เกียจซ้อมเลยนะก็ไม่ได้รับสอนครับแค่ทำช่อง YouTube อย่างเดียวครับ
วันนี้พี่นายมีไปฉลองที่ไหนไหมครับมีเด็กดิ้งหรือเปล่า
อ๋อเพราะว่าพี่เอารูปถ้วยขึ้นไงรูปได้ลีดเงินรางวัลสองหมื่นบาทนะไม่ได้ไปฉลองที่ไหนไม่มีเด็กดิ้งไม่มีอะไรก็รับถ้วยกับพวกพี่ๆเขาแล้วก็กลับมาห้องครับ
ถ้ามีโอกาสได้ไปเล่นสโมสรในไทยลีกพี่นายจะไปไหมครับ
ถ้ามีโอกาสก็น่าจะไปนะแต่ตอนนี้เจ็บขาครับมันเจ็บหัวเข่าอยู่ไม่ได้ตีนะแต่ถ้าเกิดมีโอกาสก็อยากจะไปครับคิดดูแล้วผมคิดว่าผมเตะบอลเดินสายสนุกกว่าถ้าเกิดเราได้เตะบอลเดินสายบางทีเขาห้ามไงห้ามตัวสโมสรหรือห้ามคนที่ลีกหรือห้ามอะไรเงี้ยเราก็จะไม่ได้เล่นกับเพื่อนๆแต่ผมคิดว่าผมเตะบอลเดินสายก็มีความสุขแล้วครับ
ถ้าจะเข้าทีมพี่นายที่เตะบอลต้องทำยังไงครับ
ก็ลองส่งรายชื่อมาครับส่งว่าเราเตะยังไงเป็นยังไงบ้างลองเล่นด้วยกันได้ครับผมเล่นเพื่อความสนุกครับ มาเล่นได้ครับ
พี่นายมีเป้าหมายทำอย่างอื่นอีกไหมครับ
ก็เป้าหมายผมก็น่าจะทำ YouTube แล้วก็จะพาเมียเปิดร้านน้ำปั่นนะรอดูว่าจะเปิดที่ไหนครับในกรุงเทพนะกำลังหามุมมองอยู่ว่าจะเปิดที่ไหนดีก็ถ้าใครมีสถานที่ดีๆก็สามารถแนะนำผมได้นะผมจะเปิดร้านน้ำปั่นกับเมียนะ
ทำไมผมพี่นายถึงเป็นแบบนั้น
น่าจะแบบที่ตอนรับด้วยนี่ไงผมเซ็ตไงมากระจุกหลังนี้ด้วยนะแล้วก็หวีผมก็ไปใส่ที่คาดผมทับอีกเพราะว่าตอนนี้เบื่อผมหัวฟูไงก็ลองมาเปลี่ยนทรงนี้ดูครับเปลี่ยนหลายๆทรง
อยากเห็นพี่นายลงนวมกับพี่เนทอีกครับ
ก็รอดูครับก็มีโอกาสครับก็จะเอามาให้ทุกคนได้ดูอีกนะก็รออีกสักแป๊บหนึ่งครับ
พี่นายเคยภูมิใจที่สุดในชีวิตไหมครับ เรื่องอะไร
ภูมิใจที่สุดในชีวิตก็เรื่องต่อยมวยทำงานที่นี่แล้วก็หลายๆเรื่องครับมันบอกยากแต่ก็เรื่องภูมิใจที่สุดคือพ่อผมเลิกเหล้าเลิกบุหรี่ได้นี่ถือว่าภูมิใจที่สุดครับ
พี่นายจะชกมวยอีกวันไหนครับ และชกที่ไหน
ที่จริงจะชกวันนี้แหละวันที่ยี่สิบวันที่ถ่ายคลิปอยู่นี่แหละแต่ก็มันเกิดอาการบาดเจ็บหัวเข่าครับมันร้ายแรงอยู่ครับเลยต้องห้ามออกกำลังกายห้ามทำทุกอย่างเลยไม่ได้ต่อยครับรอให้ขาหายดีก็น่าจะกลับมาต่อยใหม่ครับ
พี่นายและทีมไมเมเนสจะมีคลิปใหญ่ๆแบบแข่งข้ามประเทศหรือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือคลิปยาวๆอีกไหมคะ
น่าจะมีครับรอติดตามดูเลยน่าจะมีการเล่นเกมหรือการอะไรก็ก็จะมีคลิปสลับกันยี่สิบสี่ชั่วโมงหรือมีทำคลิปถูกแพงหรือว่ามีอะไรหลายอย่างก็น่าจะมาสลับกันครับแต่ก็มีแน่นอนครับคอนเทนต์ใหม่ๆครับ
พี่บอยไม่มาถ่ายกับทีมแล้วใช่ไหมคะ
ก็มาผมเพิ่งลงคลิปไปนะกับพี่บอยนะก็เดี๋ยวผมจะไปถามพี่บอยว่าหายไปไหนหรือยังไงก็จะทำให้ทุกคนได้เข้าใจเลยว่าพี่บอยหายไปไหนครับก็รอติดตามคลิปต่อไปหรือว่าอีกสักแป๊บหนึ่งก็จะไปถ่ายดูครับ
พี่นายชอบมะกอกดำไหมครับ
บายครับผมโอ้ยคลิปปิด
พี่นายคิดว่าของที่เคยได้ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ดีที่สุดคืออะไรครับ
ของที่เคยได้ในยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะคิดไม่ออกเลยนะส่วนใหญ่มีแต่ของไม่ดีนะก็ได้พวกอาหารเนี่ยดีที่สุดแล้วเพราะว่ามันหากินยากแล้วก็ถุงนอนพวกอะไรเนี่ยเวลานอนกลางคืนมันยุงไม่กัดเดียว
ถ้าพี่นายอยากไปต่างประเทศอยากไปประเทศอะไรคะ เพราะอะไร
ตอนนี้อ่ะก็ไปหลายประเทศครับอังกฤษก็ไปแล้วเออบอกผิดก็อยากไปอังกฤษครับแต่ฟังนี้แต่ไปดูคู่ที่แบบว่าบิ๊กแมตช์แบบแมนยูเจอแมนซิตี้แมนยูเจออะไรหรือว่าแมนซิตี้เจอลิเวอร์พูลหรือว่าเลสเตอร์เจอแบบว่าทีมใหญ่ๆครับก็อยากไปดูจริงๆแล้วอยากดูทุกวันเลยที่ไปอังกฤษนะแต่มันดูไม่ได้ครับต้องซื้อตั๋วหรือต้องจองตั๋วอีกยาวนานแต่ถ้าอยากไปก็ไปอังกฤษครับไปดูบอลแล้วกลับเลย
ทำงานมีวันหยุดไหมคะ แล้วมีลาพักร้อนไหม
คือทำงานของมินี่คือเป็นบริษัทที่อยู่เสาร์อาทิตย์นะส่วนผมอ่ะอันวันนี้วันที่ผมเข้ามาถ่ายนี่คือวันเสาร์นะมันก็มีบางคนที่มาทำงานหรือว่าทำงานไม่ทันก็เขาก็มาทำงานเสาร์อาทิตย์ส่วนมากผมก็แค่บอกพี่เนทพี่เนทวันนี้ผมไปนี้นะก็วันหยุดบ้างไม่หยุดบ้างแต่ก่อนผมทำงานแทบทุกวันเลยเพราะว่าผมปั้นช่องเพื่อแฟนคลับนี่ไงให้ทุกคนได้ดูคลิปหลายๆอย่างแต่ตอนนี้พอมีคนตัดต่อเข้ามาช่วยมีอะไรผมก็มีการหยุดงานบ้างเสาร์อาทิตย์หรือว่าเสาร์อาทิตย์ไปเตะบอลบ้างครับหรือว่าส่วนใหญ่ก็ชอบทำงานมากกว่าครับ
พี่นายคิดว่าในสตูไมเมเนสใครหล่อที่สุดครับ ขอให้เลือกคนอื่นไม่เอาตัวเอง
ขอให้เลือกคนอื่นนะโอ้คนหล่อเยอะนะทีมงานมาเมนเนี่ยเอาผมเรียกไอ้นี่เลยไอ้โลหล่อพ่อเด็กมันเยอะครับวัดความที่เรามีแบบว่าสาวๆเขามาติดนะคือไอ้โลครับสาวติดเยอะ
โค้ชนายมีแผนจะซื้อบ้านหรือทาวน์เฮาส์ที่กรุงเทพเพิ่มอีกไหมครับ
ไม่ครับแค่คอนโดนี้ก็ผ่อนปวดหัวแล้วครับทุกคนไม่ซื้อครับก็เช่าอยู่ดีกว่าก็ถ้าเราจะทำบ้านไปผมไปทำที่บ้านนอกหรือทำที่บ้านแฟนครับเพราะว่าอนาคตผมอาจจะกลับไปอยู่ที่บ้านเพราะว่าเราก็คาดหวังอะไรแบบว่าได้หลายอย่างไม่ได้แต่ถ้าเกิดเราทำที่อยู่บ้านมันคือสิ่งสุดท้ายที่เราต้องกลับไปอยู่แล้วเราก็ทำไว้ที่บ้านให้ดีเลยดีกว่าครับ
พี่นายเปิดคัดได้ไหมครับ อยากร่วมสนุกด้วย
เดี๋ยวผมจะเปิดคลาสดีกว่าผมจะเอาแฟนคลับประมาณสามสิบคนมาเตะบอลแล้วเกิดใครที่เก่งสุดอาจจะมีเงินรางวัลหรือมีเสื้อหรือมีแต่ติดเรื่องผมง่ายๆเล่นกันเพื่อความสนุกอย่างเดียวครับก็เดี๋ยวรอรอรอผมเปิดรับสมัคร
สองล้านซับพี่นายโกนคิ้วได้ไหมครับ
โอ้โหยากนะโกนคิ้วผมเคยโกนไปแล้วนะตอนหนึ่งล้านเนี่ยทำไมอ่ะผมโกนทั้งหัวเลยนะเกินสองล้านนะเดี๋ยวพาไปเที่ยวพัทยาดีกว่าพาไปแบบทุกคนไม่รู้จักตรงนี้นะครับดีแน่นอนแต่ก็ได้อย่าลืมกดติดตามผมให้ถึงสองล้าน subscribe ถ้าเกิดถึงสองล้านโค้ชถามทุกคนก็ได้สองล้านเนี่ยผมทำอะไรก็ถ้าไหนได้โหวตมากที่สุดก็จะทำอันนั้นครับ
พี่นายจะมีลูกอีกไหมครับ อยากได้ชายหรือหญิง
น่าจะมีครับน่าจะมีคนหรือสองคนครับอยากได้ผู้ชายผู้หญิงก็ได้แต่ส่วนมากอยากได้ผู้ชายเพราะอยากให้เป็นนักฟุตบอลครับ
พี่นายซ่อนกิ๊กไว้กี่คนครับ
กิ๊กไม่มีนะมีแต่เมียคนเดียวครับ
พี่นายใส่สตั๊ดรุ่นอะไรครับ
โอ้ตอนนี้ใส่มิซูโน่ตอนนี้มีอย่างอื่นบ้างแต่ตอนนี้ติดมิซูโน่ครับมิซูโน่คือมีทั้งปุ่มสตาร์ทและก็ปุ่มหญ้าเทียมนะผมใส่ทั้งคู่เลยปุ่มเบอร์ร้อยปุ่มสีดำแล้วก็สตาร์ทสีขาวนะเกิดใครอยากมีสปอนเซอร์เกี่ยวกับรองเท้าฟุตบอลเข้ามาหาผมได้นะผมรับหมดเลย
พี่นายสอนลดน้ำหนักหน่อยครับ
ก็กำลังจะทำคลิปลดน้ำหนักเนี่ยลงวันที่เขาถ่ายคลิปเนี่ยก็ทุกคนจะลดน้ำหนักหลายๆอย่างนะลดหลายๆรูปแบบนะแข่งกับทีมงานลดน้ำหนักอยู่ใครลดนะผมได้นี่ได้เงินรางวัลนะครับ
พี่นายไปถ่ายคลิปโซนอีสานหน่อยครับ
ส่วนสายก็เพิ่งไปถ่ายมานะตอนที่พี่เนทไปแถวสกลแถวอะไรก็ไปถ่ายมานะถ้าเกิดเป็นช่วงผมอาจจะไปเที่ยวตามจังหวัดก็รอดูผมจะมี อี พี ใหม่นะเป็น อี พี ที่เที่ยวนะแล้วก็อาจจะแบบว่าเที่ยวกับแฟนคลับหรือเที่ยวกับอะไรเนี่ยก็รอดูได้ครับจะมีแน่นอนครับ
พี่นายอยากมาภาคใต้อีกไหมถ้ามีโอกาส
อยากไปมากๆครับเพราะว่าภาคใต้นั่นคือแบบว่าธรรมชาติสวยบรรยากาศดีคือแบบว่าสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นั่นคือแบบว่าวิวดีธรรมชาติดีมากๆครับก็อยากไปเที่ยวทุกจังหวัดในภาคใต้เลยครับ
เมื่อไหร่พี่นายจะโกนเขา
โอ้โหโกนไม่ได้ผมกำลังไว้ยาวเลยนะไว้ยาวแบบยาวมากๆเลยนะก็รอดูว่าจะโกนตรงไหนมันต้องมีแบบว่าท้ากล้าโกนนะถ้าเกิดปกติก็ไม่โกนนะปล่อยไว้อย่างนี้นะ
พี่นายเป็นนักมวยมากี่ปีแล้วครับ ทำไมถึงอยากเป็นนักมวย
ก็พ่อชอบครับก็เป็นนักมวยมาประมาณสิบสองปีสิบสามปีได้แล้วเป็นนานมาก
พี่นายชอบกินอะไรมากที่สุดครับ
ช่วงนี้น่าจะเป็นในผัดไทยมั้งผัดไทยกุ้งสดมั้งหรือกินได้หลายอย่างอยู่ไม่เหมือนกันบางวันหิวทุเรียนบางวันหิวข้าวเหนียวมะม่วงบางวันหิวส้มตำบางวันมันหลายอย่างผมคิดแบบว่าหิวอะไรต้องกินเท่านั้นแล้วก็พอกินแล้วก็เบื่อแล้วก็กินอย่างอื่นครับ
ถ้าโค้ชนายเป็นนักฟุตบอลจะไปเล่นลีกไหนครับ เพราะอะไร
ถ้าเกิดเป็นนักฟุตบอลอาชีพจริงๆเนี่ยนะอยากไปเล่นนู่นแหละพรีเมียร์ลีกอะเพราะมันเป็นลีกดังแต่ว่ามันก็ไปยากนะแต่ความฝันของนักฟุตบอลทุกคนผมคิดว่าน่าจะเป็นแบบว่าลีกดังๆลีกใหญ่ที่ทุกคนติดตามนะแต่ถ้าเกิดเป็นลีกในไทยนะสโมสรบ้านเกิดกันนครราชสีมา เอฟ ซี น่ะตอนนี้กำลังตกชั้นอยู่ด้วยนั่นแหละครับก็อยากติดทีมที่มันเป็นอะไรเกี่ยวกับบ้านเราครับ
พี่นายชอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงคลิปไหนมากที่สุด เพราะอะไร
ถ้าเกิดเราเป็นช่วงของปีหลังมานี้นะน่าจะเป็นคลิปยี่สิบสี่ชั่วโมงแพ้ ที่ไปเล่นในแพผมว่ามันได้บรรยากาศได้ความตื่นเต้นความรู้ใหม่เห็นใหม่ๆหลายๆอย่างที่แบบเราได้เห็นนะก็ชอบที่แบบเอาตัวรอดแบบโหดๆครับ
ในสตูไมเมดเนสเคยมีการทะเลาะกันอย่างรุนแรงจนถึงขั้นลงไม้ลงมือไหมครับ แล้วพี่เนสจัดการยังไง
ถึงขั้นต่อยกันไม่มีนะมีแต่ผมไม่เพียวนะที่แบบว่าออกจะออกอาวุธนิดหน่อยนะส่วนใหญ่ก็จะเรียกคุยเป็นส่วนตัวดีกว่าถ้าเกิดทะเลาะกันแบบรุนแรงนะแต่ส่วนมากไม่ค่อยมีนะมีแต่ว่าทะเลาะด่ากันเหมือนผมกับไอ้เพียวนะไอ้เพียวผมกับไอ้เพียวไม่ได้ทะเลาะกันแบบว่ารุนแรงนะแต่แค่ว่าทุกคนไม่เคยแบบว่าเห็นว่าผมด่ากันอย่างนี้ไงแต่นั่นแหละมันก็ประมาณนี้
พี่คิดว่าใครชอบแกล้งเพื่อนมากที่สุดในทีมครับ
ถ้าเกิดชอบแกล้งมากที่สุดถ้าเกิดพี่บอยอยู่กับพี่บอยนะถ้าพี่บอยไม่อยู่ผมก็ไอ้บอลนะพี่เนทด้วยคือพี่ชาร์ปพี่เอ็มไอ้เพียวว่าน่าจะเป็นตัวโดนแต่สามคนนี้แกล้งหลังกล้องเยอะชอบแบบว่าในหลายอย่างแต่พอหน้ากล้องไม่ค่อยแกล้งไงผมก็เป็นคนแกล้งแทน
พี่ชอบทีมไหนที่สุดครับ
ตอนนี้นี่เลสเตอร์ไม่รู้จะตกชั้นหรือเปล่าแต่ตอนนี้สองทีมแมนซิตี้กำลังจะคว้าแชมป์ triple แชมป์สามแชมป์ชิงกับแมนยู เอฟ เอ แล้วตอนนี้ก็คะแนนห่างอาร์เซนอลห้าแต้มแล้วก็จะไปชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับอินเตอร์มิลานก็รอดูครับว่าจะได้หรือเปล่า
พี่นายน็อกมากี่ครั้งแล้วครับ แล้วแผลเยอะที่สุดโดนใครต่อย
แผลเยอะสุดก็ไม่มีนะมีแค่แบบว่าแผลเดียวตรงคิ้วอะไรหลายๆอย่างนะส่วนมากก็ไม่มีแต่ถ้าเกิดเจ็บที่สุดคือแบบว่าเจ็บขาน้ำมวยโดนเตะขาคือทรมานที่สุดครับพวกหน้าพวกอะไรไม่ค่อยเป็นไรแต่ถ้าเกิดขาเนี่ยคือเวลาเราเดินหรือว่าเราเวลาเราลุกนั่งมันทรมานครับ
ในหนึ่งวันพี่ทำอะไรบ้าง
หนึ่งวันทำอะไรวะอ่ะเดี๋ยวผมถ่ายคลิปให้ดูอ่ะพูดไปมันก็เยอะเกินเดี๋ยวผมทำให้ดูดีกว่าครับว่าหนึ่งวันผมทำอะไรบ้างครับ
ถ้าพี่นายเลือกได้หนึ่งคนในสตูไมเมดเนสอยากเป็นใครครับ
อยากเป็นไอเพียวครับผมจะไปตัดผมมันนั่นแหละ
ชอบทำอะไรเวลาว่างครับ
เวลาว่างก็เล่นเกมครับเล่นมือถือเล่นในจีเล่น TikTok เล่นอะไรหลายๆอย่างแต่เกมไม่ค่อยเล่นครับปวดหัวนี้แล้วก็เตะบอลเวลาว่างครับ
พี่นายชอบแกล้งใครที่สุดในทีมงาน
ถ้าเกิดแกล้งนะก็จะแกล้งพี่เอ็มพี่ชาร์ปไอบอลพี่เนทบ้างแต่ถ้าเกิดเขาเรียกว่าไม่ได้แกล้งเขาเรียกว่าแบบว่าเถียงคือไอเพียวไอเพียวจะไม่ค่อยแกล้งไอเพียวจะเถียงกับผมเยอะครับ
พี่นายกลัวผีไหมครับ
เพียว ไม่กลัวนะไม่ได้แบบไม่ได้แบบว่านู่นนะปุ๊บมันก็เกิดมาก็เคยเห็นแบบวิบวิบทีหนึ่งแต่ก็ไม่ได้กลัวนะแค่ว่าเออมันคืออะไรอย่างนู้นครับ
ก็ขอถามเพิ่มเติมที่สตูอากาศร้อนไหมครับ
ร้อนมากๆครับวันนี้ก็เข้ามาถ่ายคลิปข้างในนะปกติถ่ายคลิปข้างนอกนะอากาศแบบว่ายี่สิบไม่ได้ยี่สิบแล้วสามสิบห้าถึงสี่สิบคือร้อนมากๆครับเพราะว่าแล้วก็โกดังเราเป็นสังกะสีด้วยมันก็ร้อนปกติครับทุกคนก็ร้อนหมดนะครับ
พี่นายกลัวใครที่สุดในออฟฟิศ
ไม่ได้กลัวนะอยู่ที่เหตุผลดีกว่าถ้าเราเหตุผลมาคุยกันมันก็เออก็ถูกถ้าเหตุผลมาคุยกันไม่ถูกก็เถียงอยู่ที่แต่ละงานถ้าเป็นงานพ็อปเป็นงานซื้อของใครบอกให้ผมซื้อก็ซื้อถ้าเป็นงานตัดต่อเขาบอกให้ผมทำก็ต้องทำเพราะว่าเขาเก่งในแต่ละด้านของเขาแต่ถ้าเกิดชกมวยผมบอกเขาเขาก็ต้องทำครับเขาเรียกว่าไม่ได้กลัวเขาเรียกว่าให้เกียรติซึ่งกันและกันแต่ละตำแหน่งครับ
พี่นายชอบขนมไทยไหม ครับ
ขนมไทยชอบครับถ้าเกิดชอบขนมไทยนะบอกชื่อด้วยก็ชอบเป็นท้องหยิบท้องหยอดข้าวต้มมัดชอบเยอะชอบเยอะแล้วก็เป็นพวกเขาเรียกว่าขนมฝักบัวที่ทอดทอดเป็นแป้งอันนั้นก็ชอบ
โค้ชนายรักพี่เพียวไหมครับ
ทุกคนในสตูผมรักและห่วงใยหมดนะมันแล้วแต่การแสดงความรักของแต่ละคนพูดกูมึงแต่ไม่ใช่ว่าไม่รักนะมันก็รักครับแต่บางทีพูดไปมันก็เถียงไงเพียว
พี่นายคิดว่าใครสวยกว่ากันเหรอครับระหว่างพี่เอวากับพี่เอิญ
โอ้โหเรียกไม่ได้เลยครับสวยทั้งคู่ครับสวยคนละแบบคือสวยหมดครับคนไหนที่เป็นผู้หญิงผมชมสวยหมดเลยครับ
ถ้าครบสองล้านซับพี่นายจะทำอะไรครับ
ถ้าครบสองล้านซับก็จะให้คนคอมเมนต์ว่าให้ผมทำอะไรดีกว่าแต่อย่างแรกให้ถึงก่อนดีกว่าเกินให้ถึงแล้วทุกคนบอกให้ผมไปทำอะไรผมน่าจะไปทำนั่นแหละ
พี่นายจะถ่ายคลิปบ้านที่โคราชไหมครับ
ถ่ายแน่นอนครับเดี๋ยวผมจะกลับไปถ่ายบ้านที่โคราชที่ดูว่าเป็นยังไงแล้วก็จะพาชมวิวมีบ่อน้ำมีอะไรให้ดูครับ
พี่นายรู้สึกยังไงเวลาที่โดนแกล้ง
ก็เอาคืนครับแกล้งเราได้เราก็ต้องเอาคืนครับไม่ใช่คนยอมคนหรือไม่ใช่คนที่สู้คนจนตายนะก็แบบว่าเออแกล้งมาก็เดี๋ยวหาบางมุมมาคืนได้หลายอย่างมันก็ได้สนุกครับ
ในสตู My Mate Nate พี่นายสนิทกับใครมากที่สุดครับ
มีพี่บอยมีพวกแบงค์ไม่ได้หลายคนนะแต่ถ้าเกิดสนิทแบบมากที่สุดตอนนี้นะตอนนี้น่าจะเป็นไอโลแต่ก่อนนะเป็นพี่บอยอยู่ในคลิป
พี่นายลดน้ำหนักก่อนชกมวยยังไงครับ
ซ้อมเยอะครับวิ่งเยอะซ้อมเยอะเหงื่อออกมันก็ลดเองครับแล้วก็ควบคุมอาหารนิดๆหน่อยๆครับ
พี่นายปวดขี้ไหมครับแล้วหนึ่งวันที่ผ่านมาขี้กี่รอบ
ถ้าเกิดวันหนึ่งผมขี้สองรอบครับแต่ก็วันไหนกินดีท็อกขี้สามรอบครับแต่บางวันไอ้คนถามเนี่ยน่าจะขี้สงสัยครับไม่ได้ขี้แล้ว
ทำยังไงให้หล่อเหมือนโค้ชนายครับ
โอ้โหเกิดใหม่อย่างเดียวว่าเกิดใหม่ถึงก็ได้หน้าตาแบบนี้ครับอันนี้พวกเล่นนะมันก็ปกติครับไม่ได้หล่อไม่ได้ขี้เหร่แต่ก็แล้วแต่สไตล์ของตัวเองครับถ้าเกิดเรามีสไตล์คนอื่นเขาก็มองหาจุดหล่อของเราได้ครับอย่างผมไม่ได้หล่อครับแต่ผมแบบว่าหุ่นรูปร่างสัดส่วนดีหรือว่ามีหนวดมีเขามันก็เสริมแบบว่าเสริมรูปลักษณ์ให้เราดีขึ้นมันก็มองได้หลายรูปแบบ
พี่นายพูดภาษาอีสานได้หรือเปล่าครับถ้าพูดได้ช่วยพูดให้ฟังหน่อย
พูดสายสารมันก็จะมีแบบว่าวอะไรแต่ผมน่ะฟังรู้เรื่องแต่ผมไม่ค่อยพูดเพราะว่าผมจะพูดแบบว่าโคราชตกไทยประมาณนะเพราะว่าภาษาโคราชมันก็ไม่ภาษาลาวนะมันก็ภาษาไทย
ทำไมเรียกพี่เพียวว่าไอ้และเรียกพี่เอ็มว่าพี่ทั้งที่พี่เอ็มเป็นน้องพี่เพียว
ก็ไอเพียวให้ผมเรียกไอ้ตั้งแต่แรกผมก็เลยติดมาเรียกตั้งแต่นั้นเพียวให้เรียกพี่หรือเรียกอะไรบอกเออเรียกไอ้เนี่ยดีแล้วสนิทกันดีแต่พี่เอ็มผมก็ผมเพิ่งรู้อายุแกเมื่อสองสามปีแล้วผมนึกว่าแกอายุมากกว่าเพียวไงแกไม่ค่อยพูดไม่ค่อยแกทำตัวเหมือนคนใหญ่ครับก็เรียกแกว่าพี่ครับ
พี่นายคิดว่าพี่เนทกับพี่เอวาจะแต่งงานกันไหมครับ
อนาคตก็น่าจะแต่งงานนะเขาน่าจะวางแผนกันอยู่นะแต่ก็เกิดใครที่รักกันคบกันเราก็อยากให้คู่นั้นแต่งงานกันอยู่แล้วครับ
อยากให้พี่นายไปบ้านพี่บัวขาวครับ
รอดูได้นะครับผมมีแผนแล้วผมจะไปเยี่ยมค่ายมวยแกนะรอดูว่าค่ายมวยแกจะเป็นไงครับ
พี่นายกับพี่เพียวเคยทะเลาะรุนแรงถึงขั้นต่อยกันไหมครับ
เคยฟันศอกไปทีนึงครับแล้วก็เคยต่อยกันบนเวทีนะ
มันอยู่ว่างมันเลยอยากต่อยกับผม ถามทุกคนดู ว่างๆอยากต่อยผม
ไอ้อ่ะเหี้ยอะไรก็กูไอ้อ่ะก็กู
ไม่คือเรื่องเนี้ยคือคุยอยู่ปุ๊บมันบอกว่าเอ้าไอพิษออกไปแล้วออกไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ต่อยเว้ย
เอามามามาเริ่มเลย
ห้ามปล่อยต่อยขันนะห้ามต่อยจูบอกมันเลยไอ้เหี้ย
ออกอาวุธดิ ออกอาวุธดิ ยอมไหม
ยอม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 
ยอมยอมยอม
มีมีมีครับมีแต่ว่าไม่ได้ต่อยแบบว่ารุนแรงถึงจะเอาห้าข้างตายเนี่ยคือแบบต่อยแบบหยอกครับ
พี่นายชอบกินอะไรเป็นของคาวและของหวาน
ของเขาก็ชอบเป็นผัดกะเพราพวกหมูกระทะอะไรเงี้ยนะของหวานน่าจะเป็นพวกไอติมครับทุเรียนอะไรเงี้ย
ขอวิธีลดน้ำหนักและสร้างหุ่นหน่อยครับฉบับโค้ชนาย
รอดูครับเดี๋ยวรอขาให้ดีแล้วจะทำให้ดูครับ
พี่นายเคยชวนพี่เอ็มลงอ่างไหมครับ
พี่เอ็มชวนผมลงอ่างนะโทรถามพี่ดิโทรถามไม่ได้นะพี่เอ็มทักไปในจีพี่เอ็มลงอ่างกี่ครั้งแล้ว
พี่นายพอจะมีวิธีเพิ่มน้ำหนักไหมครับ
มีครับออกกำลังกายแล้วกินเยอะๆครับแรกๆมันจะกินไม่ได้เยอะแต่ถ้าเกิดเราออกกำลังกายเหนื่อยกระเพาะเรากินเยอะขยายไปเรื่อยๆมันก็อ้วนครับอย่างก็เพิ่มหนักเองครับคลิป คิว แอนด์ เอ ที่แฟนคลับถามมานะผมก็ตอบเนี่ยครับถ้าเกิดว่าหรือว่าใครมีอะไรข้องใจก็ลองคอมเมนต์ลงดูใต้คลิปนะเกิดว่าผมจะมาทำคลิปตอบอีกครั้งหนึ่งก็ขอบคุณทุกคนมากครับที่เป็นเมนต์ใน ไอ จี หรือเพจหรือว่าช่อง YouTube นะก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะหรือว่าเกิดใครที่ยังไม่กดติดตามก็ตามผมได้เลยนะเพื่อให้ถึงสอนล้าน subscribe นะก็ก่อนจบคลิปนี้ก็ขอขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะที่ติดตามผมมาถึงตอนทุกวันนี้ก็ขอขอบคุณแฟนคลับใหม่ๆที่จะกดเข้าติดตามเพิ่มอีกเรื่อยๆครับขอบคุณมากๆคลิปนี้ครับก็ถ้าเกิดใครชอบใจคลิปแบบนี้อย่าลืมกดถูกใจกด subscribe และกดแชร์กับผมนะครับโอเคครับคลิปนี้ไปก่อนครับบ๊ายบาย